เอ่อ ถ้าพูดถึงว่าคือจริงๆเราเจียไม่ค่อยอยากพูดถึงนะคะเพราะว่าเอ่อมันผ่านมาแล้วแล้วก็คือถ้าสมมติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออกก็คือไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าจียอนไปตามที่คิวที่แบบไทยเอ่อเขาแบบกำหนดไว้ให้แล้วอะค่ะก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเอ่อตามสัญญาแต่ เอ่อถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่าตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ได้เลยค่ะก็ ทางนางส่งค่ายนางก็หายไปเลย แล้วจียอนก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าก็ไม่รู้จะแบบเอ่อขอช่วยเหลือจากใครเพราะว่าจียอนก็ไม่รู้จักใคร จียอนก็เลยจียอนก็เลยอยู่เงียบเงียบดีกว่าค่ะ
แต่ภาษาข่าวมันมาทางเราแบบค่อนข้างแรง
ค่ะ
เราเครียดไหมคะ
ก็ก็เครียดค่ะแต่ว่า ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
เขาให้สาเหตุไหมคะขอแต่ว่าคือเราขอยกเลิกงาน
คือเรียกว่าไม่ได้โดน ใช่ค่ะเพราะว่าเขาคือตามแล้วตามอีกแล้วก็คือคือมันจริงๆแล้วเวลาเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเวลาของเขาใช่ไหมคะก็ ก็ ยังไม่ได้เลยอะค่ะก็แบบคือแบบผ่านมาแบบหลายเดือนก็แบบตามไม่ได้แล้วก็เอ่อพยายามจะตามด้วยแต่ก็ก็เขาก็ ก็หายไปเลยก็เลยเจนก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่าตัวที่ว่านี่ประมาณเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้
ก็หลักแสนนะคะ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยที่เราอะเราอะถูกถอดเองหรือว่าเขาถอดเรา
จียอนถูกออกออกเองค่ะจียอนบอก
ออกเอง
มันออก
บอกเขาว่าคือคือจริงๆแล้วเขาก็จะมีการไทยแบบเออ เขามี plan ที่จะแบบไทยไทยแบบของ อันใหม่อะค่ะที่ที่จะไปไทยที่เกาหลีอะค่ะก็เลยทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะเอ่อต้อง ต้องอะไรนะต้องทำทำสัญญาฉบับใหม่ ก็เลยเอ่อทางทางหนูก็บอกว่าเอางั้นก็แบบขอเคลียร์ของฉบับเก่าก่อนไหมจะได้แบบเอ่อทำแบบอันใหม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็ เขาก็ไม่ไม่ทำค่ะ
อันนี้ที่เราถอน
เพราะว่าเขาไม่จ่ายเงิน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่มีข่าวว่าเราเรื่องมากเรื่องเยอะอะไรนี่ไม่ใช่
ไม่ค่ะถ้าถ้าสมมุติว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่าแบบจียอนแบบเริ่มมากก็ทุกวันนี้ก็เจียนก็คงไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ
ระหว่างอยู่ที่กองมีปัญหาไหมครับเราไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือว่าทีมงานไม่พอใจ
ไม่มีค่ะคือแบบตอนที่ไทยก็แบบสบายมากคือแบบทุกกองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็เออจียอนก็แบบทำตามหน้าที่ของจียอนแบบเต็มที่แล้วอะค่ะ
อย่างอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของ
ที่พี่โพสต์ออกมาเอ่อโพสต์อันนี้คือที่บอกว่าเหมือนกับ
ที่ ที่พจน์อานนท์ออกมาโพสต์ข้อความ
โพสต์กล่าวถึงตลกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็โยงมาว่าหมายถึงเรา
บอกว่าแบบทำงานด้วยแล้ว
มีปัญหา
เขาเขาเขาบอกว่า จียอนเหรอคะ
ไม่ใช่มีคนโยงว่าอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ มีคนโยงว่า
แต่พี่พลไม่ได้เอ่ยโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าคนที่
อ่านแล้วจะตีความว่าเป็นจียอน
คนที่อ่านแล้วคิดว่าเป็นเรา
อันนี้จียอนไม่รู้อะค่ะต้องต้องถามเขาก่อนว่าเขาพูดถึงใครกันแน่
แล้วเราเคยมีโอกาสแบบร่วมงานกับพี่พลหรือ
<laughs> มีค่ะไปไปถ่ายงานให้พี่พล
ได้ได้ได้คุยกับพี่พลหรือว่าเคลียร์อะไรกันนอกรอบไหมครับ
แล้วอะค่ะ ไม่ค่ะแต่ก็จียอนก็ไปทำงานของเขาเรียบร้อยแล้ว
ตอนทำงานได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้กันไหมคะหรือว่าทุกอย่างก็ปกติ
แล้วตอน เอาเลยนะพอพอคำถามสุดท้ายค่ะ
เอ่อ
ขอขอตัวเลยนะคะ
นิดหน่อยอะค่ะแต่ก็แต่ก็จียอนก็ทำทำหน้าที่ของจียอนเต็มที่แล้วอะค่ะ
ปัญหาที่เกิดคืออะไรของเราได้ไหมที่บอกว่า
ที่บอกว่านิดหน่อยเนี่ย
พี่โพสอะที่คือพี่
เอ่อ ไม่เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือ
คือมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวเราหรือว่าเป็นปัญหารอบด้านหรือของคนอื่น
ไม่ค่ะ ทุกคนเลยค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าคือแบบถ้าสมมุติว่าปัญหามาจากจียอนเองใช่ไหมคะจียอนพร้อมที่จะขอโทษทุกๆคนอยู่แล้วค่ะแต่ก็เอ่อ พอดีแบบไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาจากหนูก็เลยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่จียอนก็ทำตามทั้งหมดที่เขาวางแผนแล้ว
สุดท้ายได้จะบอกอะไรกับคนที่เข้าใจเรา
เอ่อ ช่วงช่วงนี้ก็คือแบบพวกโซเชียลมีเดียมันเร็วมากอะค่ะก็เลยแบบเอ่ออยากให้แบบทุกๆคนก็แบบเอ่ออยากแบบติดข่าวที่มันถูกต้องมากกว่าค่ะก็คือจริงๆบางทีก็แบบมีพวกพวก พวกข่าวที่แบบเอ่ออาจจะแบบดูแรงเกินไปแล้วก็แบบอาจจะให้แบบคนที่อ่านเขาอาจจะแบบเข้าใจผิดจริงๆก็เยอะก็เลยก็เลยอยากให้อยากให้แบบทุกๆคนแบบอ่าน อ่านแบบเขาให้มันดีๆก่อนค่ะ
อย่างอย่างถ้ามีผู้จ้างรายอื่นมาจ้างเราเรากังวลในเรื่องว่าแบบมีข่าวแบบนี้ออกมาในกังวลในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ยังไงดีจียอน คุณได้เขาเชื่อมั่นในตัวเราหรือว่าเรา
อยากอยากให้เขาเห็นตัวตนของจียอน ดีกว่าค่ะเพราะว่าเวลาจียอนทำงานก็จียอนก็เต็มที่ของจียอนอยู่แล้วอะค่ะ
โอเค
โอเค
ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดเดียวถ่ายรูปนิดเดียว insert นิดเดียว
ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง
ขอขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
จียอน จียอนถ่ายรูปนิดนึง
จียอนค่ะ
จียอนจียอนก็พี่นะ แพทรี่ค่ะขออ่ะจียอนจ๋าเดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งสองเดี๋ยวไปสวย จียอน จียอนมอง จียอนจียอนมองกล้องก่อนลูก
จียอนกล้องนี้จียอนกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
จียอนมองกล้องก่อน
อ่ะจียอนกล้องนี้ด้วยจียอน
จียอนจียอนกล้องกลางหน่อยทีวีทีวีจียอน
จียอนพี่ขอกล้องทีวีด้วยเอา จียอน
<laughs>